หนึ่งวิธีทำให้ผู้ชายคลั่งรักคุณไปยาวๆ สำหรับคลิปนี้ผมบอกได้เลยนะว่าเด็กๆถ้ามาฟังนะครับ ฟังให้จบ ฟังต่อเนื่อง ตามไปดู YouTube ก็ต้องตาม เพราะว่าเป็นสิ่งที่ผู้หญิงเมื่ออายุมากขึ้นแล้วเนี่ยมักจะย้อนกลับมาคิดว่าทำไมฉันไม่ทำแบบนี้วะสิ่งนั้นก็คือความสาว เราจะต้องรักสงวนตัวของเรานั้นไว้ค่อยๆเปิดเผยทีละอย่างทีละอย่าง ถ้าเปรียบกับดอกไม้เวลาคุณเห็นดอกไม้ค่อยๆบานออกเฮ้ยสวยจังเลยอ่ะแป๊บเดียวมันก็หมดแล้วแป๊บเดียวก็เบื่อแล้วเดี๋ยวไปดูดอกใหม่ดีกว่า ความสวยความสาวก็เช่นกัน ถ้าเกิดคุณแบบโอ้โหฉันเปิดหมดเลยเนี่ยคุณก็จะดึงดูดเขาแค่ชั่วครั้งชั่วคราวก็แค่ช่วงแรกๆเมื่อเขาได้ดอมดมดอกไม้ได้ดอมดมตัวของคุณแล้วความรักเขาก็จะจืดจางหรือบางคนเนี่ยหายไปเลยนะครับแต่มันก็มีข้อแม้แหละถ้าเกิดคบอย่างจริงจังแบบเตรียมแต่งงานอย่างเงี้ยมันก็โอเคนะครับที่เราจะต้องเปิดเผยถึงเวลาเปิดเผยแล้วเราจะต้องใช้เสน่ห์ตรงนั้นแล้วมันก็โอเคเพราะว่าหลังจากแต่งงานมันก็จะมีความผูกพันอะไรที่มากขึ้นแต่ถ้าเกิดก่อนหน้านั้นโดยเฉพาะถ้าเกิดเป็นแฟนโดยเฉพาะน้องๆยุคใหม่ๆที่ยังเป็นวัยรุ่นถ้าเกิดคุณให้ตัวของคุณไปแล้วเนี่ยคุณจะเจอสิ่งที่ผมพูดไปอย่างแน่นอนความรักจะค่อยๆจืดจางทำให้ดูแบบไม่สนใจดูไม่เหมือนตอนจีบตอนแรกๆเลยวะทำไมหมดโปรโมชั่นวะถ้าเกิดคุณไม่อยากให้เขาหมดโปรโมชั่นหรือโปรโมชั่นค่อยๆลดทอนลงไปเรื่อยๆในชีวิตให้เขารักคุณไปยาวๆเนี่ย จงทำในสิ่งที่ผมพูดเก็บไว้ก่อนครับไม่ว่าเขาจะรักคุณมากแค่ไหนไม่ว่าคุณจะรักเขามากแค่ไหน ผมไม่ได้ว่านะว่าเอ้ยเขาไม่รักคุณไม่ใช่เขาอาจจะรักคุณมากก็ได้แต่ถ้าเกิดคุณเก็บเอาไว้นะเขาจะคลั่งรักคุณมากเขาจะบอกพุ่งพลังให้คุณมากคุณเคยเห็นตามในหนังก็ได้ซึ่งในหนังก็เป็นเรื่องจริงนะครับสร้างมาจากเรื่องจริงผู้ชายที่ทำสงครามกันเป็นหัวหน้าทัพเจ้าขุนมูลนายเนี่ยห้ำหั่นกันเพียงเพราะผู้หญิงคนเดียว เนี่ยเป็นเรื่องจริงในทุกยุคทุกสมัยเพราะผู้หญิงคนนั้นเขาก็สงวนตัวเก็บ18บวกเขาไว้ไม่ให้ใครน้องๆเนี่ยจะต้องรอเวลานะครับแล้วน้องๆจะรู้เลยว่าคำพูดโค้ชเอ็มเนี่ยเฮ้ยช่วยให้เขามีความรักดีๆที่ยืดยาวได้อย่างแท้จริงและมันก็มีวิธีอื่นนะครับที่เราจะมอบความรักให้เขาอ่ะมันมีเยอะแยะเต็มไปหมดเลยทำไมเราจะต้องคิดว่าเราจะต้องให้ตัวเราตั้งแต่แรกคบและรู้หรือเปล่าว่ามันมีสถิติมันมีงานวิจัยออกมาเยอะมากเลยว่าผู้ชายเนี่ยเกิดมา เขาจะมีความคิดตรงเนี้ยเรื่องเพศอ่ะคือเขาจะคิดอย่างว่าเขาจะคิดแบบผู้หญิงคนนั้นทำไมดูแบบตุ้มๆคุยกับเพื่อนก็คุยกันเรื่องพวกเนี้ยผู้ชายพอถึงวัยหนึ่งนะเป็นวัยรุ่นด้วยนะเขาจะมีความคิดอย่างเงี้ยนึกอยู่ในหัวนะครับผมกับเพื่อนก็คุยเรื่องพวกนี้กันบ่อยมากนะครับแต่ในขณะที่ผู้หญิงเนี่ยคุยเรื่องเหล่านี้ไม่ได้บ่อยอย่างเก่งก็วันละครั้งแต่ผู้ชายเนี่ยคุยโอ้โหได้ทุกเวลาเห็นผู้หญิงเดินมาเอาคุยละเห็นผู้หญิงเดินมาคุยละ และมันมีค่าเฉลี่ยด้วยนะว่าผู้ชายเนี่ยคิดเรื่องอย่างเงี้ยประมาณ1นาทีเนี่ย1ครั้งหรือบางสถาบันที่เขียนออกมาก็คือแบบ7วิ10วิเนี่ย1ครั้งเลยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยให้น้องๆชั่งน้ำหนักใจดีว่าเฮ้ยเราจะมอบให้เขาไปเลยทำไมใช่ไหมครับเราต้องดึงระยะเวลายืดออกไปจนถึงคบกันแบบเตรียมแต่งงานแล้วอย่างเงี้ยมันก็ยังโอเคกว่าจริงๆมันมีเรื่องเล่านะครับผู้หญิงคนนึงเนี่ยได้ใจผู้ชายคนนี้แบบสุดๆแล้วก็ผู้ชายคนนี้มีทุกๆอย่างมีความรวยมีอะไรเงี้ยแล้วก็มีผู้หญิงสวยๆสวยกว่าคนที่เขาหมายปองอย่างนะเข้ามาให้เขาตลอดเวลาเข้ามาหาเขาตลอดเวลาแต่ไม่มีใครได้ใจเขาเลยจนกระทั่งเขายอมเสียสละทุกๆอย่างเขายอมแม้กระทั่งอำนาจของเขาอันนี้คือสมัยก่อนนะโดยที่เขายอมสละทุกๆอย่างเพียงเพราะว่าผู้หญิงคนนั้นนะไม่ได้ให้เขาทุกอย่างยังเก็บ สิ่งที่เป็นสงวนอยู่ยังเป็น18บวกอยู่ไม่ได้ให้ผู้ชายคนนั้นไปซึ่งถ้าเกิดใครอยากจะฟังเรื่องประมาณนี้นะครับเทคนิคประมาณนี้เคล็ดลับดีๆประมาณนี้คือไม่ใช่เคล็ดลับดีๆนะโคตรเคล็ดลับดีการใช้ชีวิตการดึงดูดผู้ชายเป็นตัวเราในสิ่งที่เราเป็นแล้วดึงดูดคนที่ดีเข้ามาด้วยเว้ยดึงดูดคนหน้าตาดีมายังได้เลยเว้ยแล้วเราก็ดีขึ้นเก่งขึ้นรวยขึ้นไปด้วยนะครับน่ะเป็นสิ่งดีๆที่ เกิดขึ้นจริงได้โดยผมจะพูดแบบลงลึก step by step เป็นขั้นเป็นตอนลงรายละเอียดมีเรื่องเล่ายกตัวอย่างอยู่ในหนังสือเสียงเรียบร้อยแล้วหนังสือเสียงชื่อว่า17วิธี รู้ทันเล่ห์รัก ของผู้ชายหนังสือเสียงเล่มนี้จะรวมวิธีรู้ทันผู้ชายแล้วเปลี่ยนตัวคุณให้เป็นแม่เหล็กดึงดูดความรักดีๆด้วยนะครับก็ถ้าเกิดใครสนใจก็สามารถติดต่อหลังไมค์มา Facebook Fanpage เนาะยังมีอีกหลายสิ่งครับที่น้องๆผู้หญิงยุคใหม่ๆยังไม่ล่วงรู้เล่ห์รักของผู้ชายก็ไปเจอกันในหนังสือเสียงเล่มนี้ได้นะครับอ่ะถ้าเกิดสนใจก็ติดต่อมาแล้วกันเนาะ สำหรับวันนี้นะครับผมจะสรุปให้ฟังว่าสิ่งหนึ่งที่เป็นสิ่งโคตรหัวใจเลย ในหนังสือเสียงเล่มนี้ก็พูดถึงนะครับสิ่งที่ผู้ชายโหยหาเรื่องของ18บวก แล้วเมื่อเขาเนี่ยได้ตรงนั้นของคุณไปแล้วเขาได้ลิ้มรสความหอมหวานของคุณไปแล้วเนี่ยมันกลับตรงข้ามครับเขารู้สึกมันไม่หวานอีกแล้วมันก็เลยทำให้ความรักของหลายๆคู่นะที่ยังไม่ได้แต่งงานกันไปเนี่ยคบกันทำไมต้องเลิกกัน5ปี7ปีมันมีความเบื่อหน่ายมันมีความเฉยชามันมีความชินชากับสิ่งที่เกิดขึ้น คุณจะให้ตัวคุณไปอีกกี่ครั้งนะครับเขาก็ทำแค่ ความรู้สึกของผู้ชายอย่างที่ผมอธิบายไปว่ามันมี สถิติมันมีงานวิจัยนะครับซึ่งหลายๆคนอ่ะมักจะชอบคอมเมนต์มาหรือส่งข้อความมาต่อว่าผมเลยนะว่ามีหนังสือรองรับเหรอถ้าเกิดคุณสนใจเวลาคุณฟังคลิปผมหรือคลิปใครก็ตามที่เขาบอกว่ามันมีงานวิจัยมันมีสถิตินะให้คุณไป search Google ครับแล้วคุณจะเห็นเต็มไปหมดเลยคุณไปเลือกเอาในสิ่งที่คุณคิดว่าเฮ้ยดูน่าเชื่อถือมันมีอย่างแน่นอนนะครับดังนั้นถ้าอยากให้ผู้ชาย คลั่งรักคุณไปยาวๆจงทำสิ่งนี้ได้เลยครับ